คนมีของฟังทางนี้ เพราะเรามีพื้นที่ดีๆ ให้คุณได้โชว์ ในช่วงสนามปล่อยของ Exit มั่นใจไม่เคยหยุด ชวนคุณมาปล่อยของกับโจทย์เพลงทางที่เลือก เพลงพิเศษจากโอม Cocktail ต้า Paradox และแอร์ The Mousses
นี้จะเป็นอย่างฝันที่ฉันตั้งใจ
วิธีร่วมสนุกไม่ยาก cover เพลงทางที่เลือกในสไตล์ไหนก็ได้ แล้วส่งคลิปมาที่ Facebook GMM Music คลิปไหนโดนใจมีสิทธิ์ได้มาโชว์สดๆ ในรายการ Live@G พร้อมกับรับทุนค่าอุปกรณ์ดนตรีสูงสุดถึง 10,000 บาท
วันนี้จะล้มก็ไม่เป็นไร
มีความสามารถอย่าเก็บไว้ พกความมั่นใจแล้วส่งคลิปโชว์ของเข้ามา พร้อมกับปิดท้ายด้วยโชว์มินิ Concert จาก 3 ศิลปิน ในวันที่ 27 พฤศจิกายน อยากมาพิมพ์คำว่าทางที่เลือก แล้วส่ง SMS มาที่ 4642888 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook GMM Music สนับสนุนช่วงสนามปล่อยของโดย Exit มั่นใจไม่เคยหยุด